ผลงานดีๆครับไปพี่น้องได้ชมกัน เปิดป้ายต่อไปครับสามหอโอ้โหแบบนี้ใจเย็นๆครับ แสดงถวายครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดจันทร์ประดิษฐ์ ขอบคุณครับสขชัยรัตน์คุณมณีรัตน์ แบบนี้อันตรายครับสปริงครับโอ้โหมาใช้กำลังครับ ยืดทีเดียวครับมันใช้กำลังโอ้ยพอคุณจะปล่อยทำไมเฮ้ยโอ้โหดูสี่ทิศดูสี่ทิศอย่างกับผมสี่หน้าเอ้ยค่อยๆไปจับไปตามด้วยขอเสียงตบมือเลยครับนี่ครับสิงโต สายปูบุญ ศิษย์หลวงพ่อเกสรครับโอ้โห สปริงแบบนี้เวลาขึ้นถ้าไม่ขึ้นไม่ดีเขาบอกมันเต็มหน้าเลยครับพรวดออกไปข้างหน้าหมด แล้วยืนแล้วยังปล่อยมือหมุนด้วยเขาบอกตัวต่อตัวนี่ครับ สายพันธุ์สิงโตไทยครับทางด้านคุณอาร์ตคุณโฟกนี่ คัดสรรผลงานขอบคุณทางด้านเครื่องเสียงหลวงพี่ออส